โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมาถามครับ เรื่อง action นะครับ action มันเป็นอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ แล้วก็มันก็เป็นสาเหตุที่ผมไม่รับคลิปด้วยนะครับผม นานชิบหายเลย โอเคครับมาแล้ว ตึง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 เนี่ยครับมันเป็นอย่างเงี้ยครับ Desktop record is not บลาบลาบลาอ่านไม่ออกครับ แล้วพอตรงนี้มันขึ้นสีแดงนะครับ สมมุตินะครับ ตอนแรกมันขึ้นสีแดง กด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 ย้ำไป100 รอบ แม่งก็ยังไม่กดอัดให้ครับ อันนี้ก็ไม่เซิร์ฟเหมือนกันนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ ก็พยายามทุกอย่างแล้วลบแม่งหมดแล้ว แล้วก็ลงใหม่แล้ว แล้วก็อัปเดตแล้ว แม่งก็ไม่หายครับ ก็แค่นี้ครับ